สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะคะ รู้จักรถที่ชื่อเชฟโรเลตไหมคะ รถยี่ห้อนี้มีชื่อเสียงดังมากในอเมริกานะคะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยรถยี่ห้อเชฟโรเลตเนี่ยก็ทำรุ่นใหม่ชื่อว่า NOVA และปรากฏว่าโนวานี้ทำยอดขายถล่มทลายในอเมริกา จนกระทั่งฝ่าย marketing แล้วก็ผู้บริหารของบริษัทเชฟนะคะ ได้ออกนโยบายว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเจาะตลาดในอเมริกาได้แล้ว เราน่าจะไปเจาะตลาดแถวแถวลาตินอเมริกาบ้าง ก็คืออเมริกาใต้นั่นเอง เขาก็เลยเจาะตลาดโดยส่งเอารถรุ่น NOVA เนี่ยไปขายที่ ลาตินอเมริกา แต่ผลปรากฏว่า สิ่งที่เขาคิดผิดคาด รถรุ่น NOVA เนี่ยนะคะแทบจะขายไม่ได้เลย ทั้งที่ในอเมริกาเนี่ยยอดขายถล่มทลายทำกำไรให้กับเชฟโรเลตมากมาย สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร ผู้บริหารของเชฟโรเลตนะคะ จึงส่งทีมงานลงไปสำรวจดูตลาดว่า เป็นเพราะสาเหตุอะไรที่ทำให้รุ่น NOVA ขายได้ น้อยมากในประเทศในแถบลาตินอเมริกา สิ่งที่พบก็คือว่า NOVA ภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อแปลภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลว่า new หรือเราเคย เจอปรากฏการณ์นี้มาซุปเปอร์โนวาก็คือหมายถึงว่าดาวทำไมเอ่ยดาวดวงดาวสุกสว่างส่องใส งั้นคำว่าโนวาเนี่ยจะหมายถึง new หรือ ดวงดาวสุกสว่างส่องใส แต่ปรากฏว่าคำว่าโนวาเมื่อไปอยู่ที่ประเทศในแถบลาตินอเมริกา ซึ่งเขาใช้ภาษาสเปน คำว่าโนวา แปลว่า ไม่วิ่ง คุณจะซื้อไหมคะ เชฟโรเลตรุ่นไม่วิ่ง คงไม่มีใครซื้อแน่ๆ งั้นเราเห็นตรงนี้เนี่ยทำให้ ผู้บริหารเชฟโรเลตเนี่ยได้เปลี่ยนกลยุทธ์บางอย่างใหม่ และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกันศัพท์คำเดียวกันเมื่ออยู่ในมุมมองและความเข้าใจที่มีความหมายที่แตกต่างกัน ก็ใช้ความหมายที่คนละแง่มุม เช่นเดียวกับพระเยซูกับนิโคเดมัส เราจำได้นะคะ นิโคเดมัสได้ถามพระเยซูว่าจะบังเกิดใหม่ได้อย่างไร นิโคเดมัสเข้าใจว่าการบังเกิดใหม่คือการกลับเข้ามาในท้องแม่แล้วเกิดใหม่อีกครั้งหรือ แต่การบังเกิดใหม่ของพระเยซูมีความหมายที่แตกต่างจากมุมมองของนิโคเดมัสโดยสิ้นเชิง แม้ว่าเป็นคำคำเดียวกัน ในยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 3 พระเยซูบอกกับนิโคเดมัสว่า และบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ งั้นคำที่เหมือนกันในความเข้าใจของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันค่ะ ก็เราพบกับรายการ cereal ใส่ไข่ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้สวัสดีค่ะ